แพทย์บางคนต้องสั่งจ่ายยาเครื่องมือแพทย์เกินความจำเป็นเพราะนโยบายของโรงพยาบาลหรือว่ามีแรงจูงใจ นอกเหนือจากเรื่องของสุขภาพของผู้ป่วย มีคนบอกว่าหน้าเงินผมก็จะบอกเสมอนะว่าที่มองเรื่องเงินเนี่ยเพราะเราสนใจความยุติธรรมในสังคมเพราะว่าเงินเป็นเงินของส่วนรวม เงินถ้าเอาไปใช้เรามองเรื่องความคุ้มค่าเพราะเราอยากเห็นสังคมที่เป็นธรรม เราเจอว่าเครื่องเนี่ยที่แจกไปแล้วเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะภายในหนึ่งปีเขาเลิกใช้ไปแล้วทั้งที่เครื่องนึงเนี่ยเราหวังว่าจะใช้กันสามปีแจกแต่เครื่องช่วยฟังแล้วไม่ได้มีระบบสนับสนุนตามมาอื่นอีกเช่นเรื่องของถ่านเรื่องของการดูแลเครื่องเมื่อเสียอาจจะเป็นแนวทางที่ยังไม่ดีที่สุดตรงนี้เป็นความสูญเสียได้มีโอกาสได้พูดคุยกับคนไข้ที่มีปัญหาการได้ยินคนไข้เปิดเผยให้เราได้ทราบว่าจริงๆแล้วเขาไม่ชอบเลยวิธีการที่คุณหมอเนี่ยเรียกญาติเข้ามาแล้วคุยกับญาติแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเป็นส่วนเกินในห้องตรวจหลายครั้งเนี่ยญาติไม่ได้รู้เรื่องเขามากเท่าไหร่หรอกแล้วก็ข้อมูลที่ญาติให้กับเขาเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าวิธีการนี้เป็นวิธีการที่เขาไม่ชอบเขาบอกวิธีที่ดีที่สุดคือเราต้องพยายามสื่อสารโดยตรงกับคนไข้ ตราบใดที่เรายังต้องใช้งบประมาณในการใช้จ่ายในเรื่องระบบสุขภาพ ตราบนั้นก็ยังจำเป็นจะต้องมีเรื่องเศรษฐศาสตร์สาธารณสุขทุกคนอยากได้แล้วก็ทรัพยากรมีจำกัดเพราะฉะนั้นความต้องการมากกว่าสิ่งที่จะให้ได้มันก็ต้องเป็นต้องมาจัดสรรกันนั่นแหละทำยังไงดีที่เราจะแบ่งทรัพยากรให้ได้อย่างยุติธรรมที่สุดทรัพยากรเรามีจำกัดเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะบอกว่าทุกอย่างที่มีอยู่ในโลกเนี่ยมันควรจะอยู่ในประโยชน์การรักษามะเร็งระยะสุดท้าย ทำให้อายุยืนขึ้นโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยสองหรือสามสัปดาห์ แต่ใช้เงินเพิ่มขึ้นประมาณสมมติสามหรือสี่ล้านถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ใครๆก็อยากมีชีวิตยืนอยู่ยาวแต่พอถามว่าแล้วรัฐบาล ถ้าจ่ายตรงนี้ สี่ห้า ล้านแล้วเนี่ย มีการรักษาอื่น ที่สมมุติใช้เงินเท่ากันนะครับแต่ช่วยชีวิตได้เลย เราเราคิดว่าเราจะลงทุนอันไหนดีถ้าเรามีเงินไม่พอ